บริษัท ปาโก้ engineering จำกัด เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม เราได้พัฒนาทั้งตัวสินค้า และยังเสริมสร้างความรู้ของบุคลากรอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจและสังคมไทย บริษัท ปาโก้ engineering จำกัด ภายใต้การดูแลของนายธนงศักดิ์ ชัยวโร และนางสาววาสนา หญิงทิวา ต่อมาได้มีนายพันลบ ชัยวโร ช่วยกันประสานงานอย่างเต็มรูปแบบ ด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของคณะผู้บริหาร จึงทำให้เรามุ่งพัฒนาศักยภาพของบุคลากรอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บริการด้านการจัดหาเครื่องมืออุตสาหกรรม และสินค้าวิศวกรรมที่เหมาะสมแก่ลูกค้า บริษัท ปาโก้ engineering จำกัด เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเกจวัดแรงดัน โฟลว์มิเตอร์ และ valve ประเภทต่างๆ เช่น gauge valve globe valve ball valve needle valve wire strainer check valve และอื่นๆ อีกมากมาย ภายใต้ชื่อแบรนด์ว่า ออคต้า และ เวล และยังมีแบรนด์ชั้นนำต่างๆ เช่น แดนฟอร์ธ โยชิทาเกะ อาริ SMC เอสพาน่า บราโว ปาร์เกอร์ และอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งเป็นที่นิยมทั้งไทยและต่างประเทศ บริษัท ปาโก้ engineering จำกัด ยังเล็งเห็นว่าวัฒนธรรมองค์กรและค่านิยมองค์กรเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง โดยใช้อักษรย่อว่า Radius Radius ย่อมาจาก R Respect คือการเคารพในสิทธิและหน้าที่ของตนเอง ผู้อื่น และองค์กร A Appreciation การกตัญญูกตเวที น่าเชื่อถือ ไว้วางใจได้ D Diligence มีความขยันอุตสาหะ ไม่ย่อท้อ I Innovate การแก้ไข ปรับปรุง เปลี่ยนแปลงอย่างสร้างสรรค์ U Unification การรวมเป็นส่วนหนึ่ง S Sharing การแบ่งปันซึ่งกันและกัน ตลอดจนแบ่งปันสิ่งดีๆ คืนสู่สังคม อีกทั้งยังมีสวัสดิการพนักงาน ท่องเที่ยวประจำปี และการฝึกอบรมต่างๆ เพื่อเสริมสร้างคุณภาพ ความรู้ ให้แก่บุคลากร ทั้งในและนอกสถานที่ ความก้าวหน้าของบริษัท ปาโก้ engineering จำกัด มาจากความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ เป็นหนึ่งเดียวกันของผู้บริหารและพนักงานทั้งองค์กรไปพร้อมๆกัน และมีการพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง โดยมีวิสัยทัศน์ว่า เราเป็นผู้จัดหาเครื่องมือทางอุตสาหกรรมที่ดี พร้อมทั้งให้คำปรึกษาด้านสินค้าอุตสาหกรรม โดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญระดับมืออาชีพ เพราะเราคือครอบครัวปาโก้ engineering